สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีทุกท่านนะครับ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สด นะครับ ไม่ว่างนะครับ เรื่อง ปัญหาหลายเรื่องนะครับสุขภาพด้วยนะครับ น้ำหนักมันลดนะครับ ไม่ได้พักผ่อน <laughs> รู้สึกว่าผอมลงเยอะเลย เนาะ ก็ได้ทักมานะครับว่า ไปถึงไหนแล้วนะครับก็ มันน่าเก็บเกี่ยวนะครับ น่าเก็บเกี่ยวข้าวอะไรเนี่ยประมาณนี้ก็ต้องเอามาตากนะครับเกี่ยวแล้วก็ต้องมาตากเสียเวลานะครับผมทำคนเดียวนะครับ ไม่มีใครช่วยนะครับ ไม่มีใครช่วยอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็ต้องช่วยตัวเองนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็มาเร่งงานให้นะครับ ก็จะมาเร่งให้ไอ้ตัวไหนที่ช่างรับเองนะครับเดี๋ยวจะลงคลิปบอก อีก นะครับว่าไปถึงไหนแล้วนะครับแต่ต้องเคลียร์ เฉพาะพวกนี้ให้เสร็จก่อน ไปตามคิวนะครับ ก็เหลือแค่กรงนกเขาชวา2ใบนะครับ ทรงกองนะครับ และนี่ก็คือใบที่9นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือกล่องข้าวน้อยนะครับ กล่องข้าวน้อยนะครับแต่ผมจะดีไซน์ให้มันสวยงามขึ้นกว่าเดิมและกว้างขึ้นนะครับ ความสูงก็จะไม่เน้นมากเท่าไหร่นะครับจะเอาสักประมาณ40เซนนะครับ41เซนประมาณนี้นะครับ ก็จะ ไปดูเลยนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับของข้าวน้อยนะครับ อันนี้รุ่น16นิ้วนะครับ แต่ตรงนี้ก็จะประมาณ17นิ้วได้นะครับ ความกว้างนะครับความกว้างนี้17นิ้วได้ประมาณ แล้วก็ตัวเก่าตัวเดิมนะครับตัวปกตินะครับ มันจะแอนตรงนี้เนาะ มันจะดูแล้วมันจะเล็กนะครับ ตรงด้านล่างจะเล็กช่างเลยทำให้มันกว้างขึ้นนะครับ มันจะทำให้มันกว้างขึ้นอย่างนี้นะครับ เพื่อดูแล้วมันดูใหญ่ กรงนกทรงนี้นะครับ อันนี้เครือไม้นะครับไม่ใช่หวาย อันนี้เป็นเครือไม้นะครับที่สั่งมาครับขัดผมขัดให้ขาวเลยนะ ผมจะไม่ ทำ แบบ ปอกแล้วเอามาใส่เลยนะครับผมไม่ทำแต่ผมจะขัดให้ขาวนะครับ ดูชัดๆนะครับ จะขัดให้ขาวแบบนี้เลยนะครับ อันนี้จะ <laughs> ผมว่าตัวนี้สวยกว่าทรงกองเพราะว่า เขาจะกว้างกว่าตรงนี้นะครับขึ้นมา หัวก็จะใหญ่กว่า นะครับ หัวจะใหญ่กว่าทรงกองแล้วก็จะสวยกว่าทรงกองตัวนี้นะครับ แล้วแต่ใครจะสั่งว่าจะเอาสูงเท่าไหร่เท่าไหร่ต้องบอกด้วยนะครับ ผมจะทำตามมาตรฐานของ ผมเองนะครับ ส่วนบนนะครับ จะใช้ไม้ติดกระพี้ให้นะครับ เป็นแป้นมันแป้นผมจะใช้แต่แบบนี้นะครับ ถ้าสั่งทำผมไม่ทำให้นะครับนอกจากจะสั่ง ว่าจะได้แป้นแบบไหนผมก็จะสั่งให้แต่ถ้าสั่งให้ทำผมไม่ทำเพราะผมจะทำเป็นเอกลักษณ์ของผมแบบนี้นะครับอันนี้ดูดีนะครับเป็นธรรมชาติ ครับเรียบง่ายครับข้างบนก็จะมีลายใส่เส้นใหญ่ให้นะครับ5 มิลนะครับ แต่ส่วนนี้ผมใส่เส้นเล็กให้นะครับผสมเส้นใหญ่นะครับ จะได้ดูตัดลายกัน5 มิลกับ3 มิลนะครับ ข้างล่างใส่ ลายเส้นใหญ่ให้นะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ ดูไกลๆนะครับ ลายมันจะขึ้นนะครับ เราจะมีใบใหม่อาจจะเอา ไม้ไผ่ผสมกับ ไม้ขาวดำหรือว่าไม้แดงนะครับผมจะเอาไม้แดงมาสลับกับไม้ไผ่ตรงนี้นะครับ ตรงขอบลายนี้เพราะว่าจะมาช่วยเสริมให้มันลายมันขึ้นนะครับถ้าไม้แดงมาเสริม เฉพาะส่วนนี้นะครับ เว้นไป เพื่อจะให้ลายมันขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอติดตามให้ว่างก่อนผมถึงจะได้ทำนะครับ ก็ถ้าใครสนใจทรงนี้นะครับ ก็ จับจองกันมาได้นะครับ ว่าช่างรับเองไม่เกิน5ใบต่อเดือนนะครับ ตอนนี้4ใบแล้วขาดอีกใบหนึ่งนะครับที่จะทำให้นะครับ ผมจะรับไม่เกิน5ใบต่อเดือนเดี๋ยวไล่ก่อน1 2 3 4ใบแล้วนะครับ4ใบที่ช่างรับช่างจะรับอีกใบหนึ่งนะครับถ้าใครสนใจนะครับทรงนี้นะครับของข้าวน้อยนะครับ ตัวนี้สวยแล้วก็มันจะกว้างกว่านะครับ กว้างกว่าทรงกอง ครับ ประตูก็จะ เป็นไม้ประดู่นะครับ ข้างในก็จะเป็นแป้นเหยียบแป้นนี่ผมจะยกขึ้นนะครับ ผมจะยกขึ้นประมาณ1 นิ้วนะครับให้อยู่ตรงกลาง ครับตรงนี้พอดีนะครับ จะไม่ให้ต่ำมากสูงมากประมาณนี้พอดีนะครับ จะไม่ให้ติดพื้นเลยนะครับแล้วก็จะไม่ให้ติดข้างบนจะให้มันอยู่ตรงกลางนี่จะยกขึ้นนะครับ นะครับ ถ้าเป็นของคนขายสุ่มจะมีโลโก้อยู่ข้างในนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ปั๊มมั้ง อ๋อยังไม่ได้ปั๊ม <laughs> ยังไม่ได้ปั๊มนะครับเดี๋ยวจะปั๊มให้นะครับ ก็โอเคนะครับ ข่าวน้อยใบที่9นะครับใบที่9เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่เกินนะครับเอาแบบ ไม่เสียความรู้สึกนะ จะนัดเผื่อไปไม่เกินสิ้นเดือนนะครับ แต่กับช่างนี้น่าจะเสร็จก่อนวันที่ 25-26 นะครับน่าจะเสร็จก่อน ก็คือ เดี๋ยวจะติดต่อน้องอีกทีหนึ่งว่าจะให้ส่งไปวันไหนนะครับ ก็คือถ้า ที่มันช้านะครับก็อันนี้เตรียมเรียบร้อยนะครับกรงนกเขาชวานะครับ ผมเจาะรูเรียบร้อยนะรอขัดแล้วก็รอขึ้นโครงนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมก็จะลงคลิปเหมือนกันนะครับขึ้นโครงเสร็จนะครับคลิปสอนเอาไว้เดือนหน้านะครับเดือนหน้า ให้เคลียร์งานพวกนี้เสร็จแล้วผมจะลงคลิปสอนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นกรงนกเขาชวาก่อนนะครับตัวนี้ ก็เตรียมไว้แล้วนะครับเจาะรูอันนี้2ใบนะครับ ผมจะขึ้นทีเดียวเลยเพราะว่ามันเหลือแค่2ใบนะครับ เฉพาะงานของ ไม่ใช่ของช่างนะครับผมไม่ได้รับเองตัวนี้นะ ถ้ารับกับช่างก็ต่างหากนะครับ จะแยกออกไป2ส่วนและนี่คือส่งไปให้น้องนะครับ ส่งไปให้น้องเพื่อช่วยกัน ว่าถ้าผมคนเดียวมันไม่ทัน นะครับไม่ทัน แล้วก็จะเหนื่อยเพิ่มขึ้นนะครับ ก็โอเคนะครับทรงนี้นะครับ ผมอาจจะ ถ้าไม่แดง น่าจะทำได้ทรงนี้นะครับถ้า FC สนใจก็เปลี่ยนทรงได้นะครับว่าจะเอา เป็น ชมพู่เหมือนเดิมก็ได้แต่ช่างแนะนำเอาทรงนี้ดีกว่า <laughs> ของข้าวน้อยจะสวยกว่าชมพู่นะครับเพราะชมพู่มันหักก้นไป ก้นมันจะกว้างข้อดีของเขาก้นมันจะกว้างแต่ตัวนี้ ข้อดีของเขาคือหัวมันจะกว้าง นะครับ มันจะสวยแตกต่างกันนะครับถ้าใครสนใจนะครับทักมาได้นะครับอีกใบเดียวนะครับที่ทางจะรับนะครับรับเอง5ใบนะครับ โอเคนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ รอรับสินค้าได้เลยเพราะว่าเหลือแค่2ใบที่เหลือเพราะว่าผมต้องรอหวายหมดนะครับสั่งหวายมาน่าจะมาวันจันทร์ครับ มาวันจันทร์ก็จะใส่ลายแล้วก็จะพ่นสีให้เลยนะครับ ไม่น่าจะเกินวันศุกร์นะครับ ศุกร์หน้านะครับศุกร์หน้า ศุกร์ที่จะถึงเนี่ย คือช่างจะส่งให้นะครับถ้าใครได้ดูคลิปนะครับเนาะ จะส่งขึ้นไปแล้วก็น้องเขาจะแพ็คให้เลยส่งเลยนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ ผ่านไปด้วยดีนะครับสวัสดีครับ